สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะฮะสวัสดี เอส ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมจะมารีวิว เกษตรในตัวผมแล้วก็ที่ผมเลี้ยงแล้วก็ผมดูแลอยู่ตอนนี้นะฮะทุกอย่างเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็มีไก่ตัวผู้หนึ่งตัวนะฮะที่ผมยังเลี้ยงอยู่ที่เชื่องมากในในเลยนะฮะทุกคนดูนะฮะ มันสนิทกับทุกคนนะฮะใครก็ได้จับได้หมดเลยนะฮะทุกคนไก่ตัวนี้นะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะฮะผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะฮะทุกคน เจ้าหัวแดงแล้วกันนะฮะทุกคน ไก่ตัวผู้หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังต่อเติมบ้างนะฮะทุกคนกำลังต่อเติม กลายเป็นหลังค้านะฮะจะค้าขายใน อนาคตนะฮะทุกคน นะฮะ ก็จะมาดู ตอนนี้ก็ผมก็ เลี้ยงเห็ดนางฟ้านะฮะทุกคนนะ นี่นะครับมี กำลังออกสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะทุกคนดูนะฮะนี่นะฮะ นี่เห็ดนางฟ้านะฮะทุกคน เห็ดโคนนะฮะเห็ดโคนเห็ดนางฟ้านะฮะทุกคน ผมซื้อมาทั้งหมดก็สี่ร้อยกว่า ลูกนะฮะทุกคนสี่ร้อยกว่าถุงนะฮะนี่นะฮะ ฝั่งนี้ก็มีนะฮะทุกคนนะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดู ตรงนี้ก็ช่องนี้ก็จะมีนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะไปซื้อเพิ่มมาอีกนะฮะทุกคนไปซื้อเป็นสีขาวนะฮะทุกคน นี่ก็จะเป็นสีดำสีดำนะฮะทุกคนนะ เรามีไก่นะฮะทุกคน มีไก่ส่วนตัวนะฮะทุกคนนี่ก็ เห็ดนางฟ้านะฮะธุรกิจส่วนตัวธุรกิจเสริมนะฮะอาชีพเสริมของผมนะฮะ ดูนะเห็ดนางฟ้านะฮะทุกคน สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะทุกคนนี่นี่นะฮะ เห็ดนางฟ้านะฮะทุกคนนะ ผมเอาป๊อกกี้นี่แหละฮะฉีดน้ำนะฮะ ฉีดพอดีพอดีนะฮะ ผมให้ น้ำพอดี เดี๋ยวพาทุกคนไปดู ลูกไก่นะฮะมียี่สิบห้าตัวนะครับ แต่มันก็เสียไปห้าตัวแล้วนะฮะ ตายไปห้าตัวแล้วเพราะว่ามันหนาวเกินนะฮะ ที่นี่มันหนาวมากเลยนะฮะทุกคนที่บ้านผมนะฮะหนาวมาก ช่วงเช้าก็หนาวมากเลยนะฮะนี่นะฮะ มีไก่นะฮะ ไก่ไข่นะฮะทุกคนผมเลี้ยงไก่ไข่นะฮะ ไก่ไข่ตอนนี้เหลือก็ยี่สิบตัวนะฮะแล้วก็ ลูกไก่ตัวนั้นก็ไก่บ้างนะฮะมีตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนั้นแม่ไม่ดูแลแล้วนะฮะ เหลือผมก็มาปล่อย มาปล่อยรวมกับไก่ไข่นะฮะไก่ไข่ของผมนะฮะ ดูนะฮะดูดูดู นี่นะฮะ นี่นะฮะน่ารักมากเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกบนะฮะทุกคน ผมซื้อ ผมซื้อพ่อพังแม่พังนะฮะทุกคน กบนะฮะผมซื้อพ่อพังแม่พัง สองคู่นะฮะสองคู่ก็ คู่ละห้าร้อยบาทนะฮะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะฮะ นี่นะครับบ่อปลาของผมนะฮะ ผมเลี้ยงกบอยู่นะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ตัวเมียนะฮะทุกคนดูนะฮะ นี่ก็ตัวผู้นะฮะมีแค่ สองคู่นะฮะทุกคน มีแค่ สองคู่ นี่นะครับพ่อพันธุ์นะฮะพ่อพันธุ์นะฮะ กบนะฮะ กบตัวนี้ก็ตัวผู้นะฮะ ตัวผู้สี่ตัวนะฮะ ตัวเมียสองตัวนะฮะเขาแข็งมานะฮะคนเรารู้จักกันนะฮะที่ ไขกดให้นะฮะ นี่ก็ตัวผู้นะฮะ นี่ฮะตัวตัวเมีย นี่ฮะตัวเมียนะฮะตัวจะใหญ่นะฮะ ตัวนี้ก็มีไข่แล้วนะฮะทุกคน มีไข่นะฮะ อีกไม่นานก็น่าจะกลายเป็นลูกออสแล้วนะฮะทุกคน ก็มีประมาณแค่นี้นะฮะทุกคน ก็บ่อนี้ก็ต่อเติมนะฮะว่าจะเลี้ยงกบนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ที่บ้านก็มีประมาณนี้นะฮะมีไก่มี มีกบมีเห็ดนางฟ้านะฮะ เดี๋ยวรอโอกาสหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแพะนะฮะแพะของผมมีสิบกว่าตัวนะฮะ เลี้ยงอยู่ข้างล่างนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็เลี้ยงแถวๆบ้านนี้ก็เลี้ยงจะประมาณนี้นะฮะทุกคนนะใครที่ชอบเกษตรกร ชอบอาชีพอาชีพเสริมเหมือนผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะทุกคนขอบคุณนะครับ